เป็นขัวที่บ่กว้างปานใดเด้อเป็นขัวเลนเดียว รถจักรกับรถใหญ่นี่ไฟนี่ต้องได้หลีกเอากัน เป็น signature ของเมืองชลเลยนี่ ทุกคนนี่เด้อ
อธิษฐาน
อ่าถือว่าเป็นหินเสี่ยงโชคเนาะ
เออ
หินเสี่ยงโชคถือว่าอธิษฐานแล้วก็ย่อ
อธิษฐานย่อ
ย่ออันหมดสามหน่วยบ่หรือว่าหน่วยใดก็ได้
อธิษฐานที่คันว่าไปทหารทหาร
อืม เอ้ยอยากอยากฮู้ว่ามันสิมีจักหน่วยบ่ที่ข่อยย่อบ่ขึ้นอะลีนะอันนี้บ่แม่นว่าลบหลู่หรือว่าท้าทายเนาะแต่ว่าอยากเฮาอยากลองเบิ่งซื่อๆ
อย่าหูจัก
<laughs> โอ้ สบายดีสบายดีตอนเช้าๆทุกคน อ่ามื้อนี้พวกเรายังอยู่ที่เมืองชลเนาะหลังจากที่พวกเรามาหลินเมื่อวานแล้วก็ไปหลินบุญเมื่อคืนนี้ อ่าตอนนี้ตอนเช้าพวกเรากำลังสิเดินทางกลับเนาะแต่ว่าก่อนสิกลับเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าไปเลาะหลินในเมืองชลก่อน มื้อนี้เฮามากับอ่าบ่าวพรเนาะ
ขอพรยูนีเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า บ่าวพรจากช่องอ่ายูนีเดอร์อ่าเอฟซี
ยูนีเดอ ร์แม่พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวมื้อนี้ว่าสิไปอ่าวัดพระจันทร์ลายเนาะ
เออ โอ้
โอ้อยู่ในเมืองชนบุรีแหละพี่น้องอยู่
อ่าอ่า
อ่าบ้านโนนสว่างเมืองชนบุรีเพิ่นว่าแล้วเฮาก็สิเข้าไปวัดเก่าตะแหลวเป็นเป็นชนเผ่าผู้ไทยเด้อพี่น้องเอ๋ยเอ้ย
อ่า อ่า เป็นภาษาไทยเนาะอ่าก็โอเค
แม่
เออ <laughs> โอ้ปักแบงทางเนาะ อืม เป็นขัวที่บ่กว้างปานใดเด้อ เป็นขัวเลนเดียว รถจักรกับรถใหญ่นี่ไฟนี่ต้องได้หลีกเอากัน อ่ะ ต้องได้แอบแอบกันหน่อยหนึ่ง ให้รถใหญ่ไปก่อน ค่อยๆไปก่อนเด้อ ครัวเล็กที่โอ้ยหลายปีเลยได้นี่ เป็น signature ของเมืองชลเลยนี่ ทักทายกล้องแน่ วัดพระจันทร์ลาย โอเค เออเดี๋ยวจะเข้าไปก่อน ตอนนี้พวกเรามาฮอดวัดผาจันลายแล้วเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปกราบอันนะพระก่อนเดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไป นี่โอ้ถือว่า เพิ่นน่ะโบสถ์เพิ่นนี่งามเด้อนี่ อ่า เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปก่อนปึ๊บ โอ้ อ่าอ่า โอ้เย็นเนาะเข้ามานี่เนาะ เย็นเออ แม่นองค์แท้ๆเลยบ่องค์นี่ บ่แม่นบ่แม่นองค์จำลองเนาะ
พอแล้ว ร้อยของแท้แล้วมันจะไล่แท้แล้ว
เออ
อ่าในประเทศลาวองค์เดียวนี่
เออเออเออหมดในประเทศลาวนี่มีองค์เดียวแม่นบ่
องค์เดียวเลยได้ยืนคำแมวที่ไปหาใช่
เออ
มีคือ
เออเออ ที่มาที่ไปนี่เป็นเป็นจังไดพอพอสิเล่าสู่ฟังได้บ่
พูดพูดอ่านดูก็ได้ ที่ก็ได้
อ่า
ประวัตินี่อยู่วันเดียวเลยนะ
ประวัติความเป็นมาของพระจันลายเนาะเออ พระจันลายองค์นี้ถูกสร้างขึ้นในยุคหินอ่อนก่อนพศ สามพัน ปีโอ้ ได้แก่สลักใส่หินอ่อนเป็นรูปเทวรูปถูกสร้างขึ้นในสมัยพราหมณ์ จำพวก พระนารายณ์ศาสนาอินดู เป็นพระที่มีอายุหลายพันปีแล้วก็เป็นพระที่
เอา
ต้องว่าได้ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์แล้วเวียดเอาไปเกิดมากขึ้น
โอ้แม่นบ่
วันนี้ให้วันนี้พยานเอาข้าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่หวัดไม่ไอเคาะมือเว้นเข็นมือเศร้าก็หายไปซาในมื้อนี้วันนี้สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยก็หายไปซาในมื้อนี้วันนี้หายขึ้นวันนี้ มีเมียแล้ว เออหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาจู้เราให้มาเด้อผูกแขนซ้ายขวัญมาผูกแขนขวาขวัญอยู่มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำพ่อนำแม่นำลูกนำเมียแต่นี้ต่อไปความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีบ่ให้มนมันต้องบ่ให้มองมันเฒ่าไม่เฒ่าเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนมั่นพันปีความหลวงทรัพย์ทั้งพวงเงินล้านโฮมอยู่เจ้าผู้เดียวเงินคำแก้วเต็มทงให้แน่นอังให้เจ้าหังคือเศรษฐีให้เจ้ามีคือถ้วยข้านอนรับให้ได้เงินพันนอนพันให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นเจ้าได้เงินล้านหน้าที่การงานของเจ้าก็ให้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลูกเป็นหลานของพระพอแล้วให้พระพอจะไล่องค์ศักดิ์สิทธิ์ไปเบิ่งไปแย่งไปกลุ่มไปกวมปกปักรักษาให้อยู่ดีมีแห้งโทษบ่ให้มาผ่านม่านบ่ให้มาไกลแต่นี่ต่อไปให้มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีเงินให้ไหลน่องทองให้ไหลมาเงินบาทเงินดอลลาร์ให้ลังเข้ามาเต็มทงเต็มไถให้หังมีอยู่ดีมีแห้งเลี้ยงลูกยิ่งให้เจ้าได้หลายเลี้ยงลูกชายเจ้าใช้ง่ายให้เจ้าได้ใจแต่แก้วแต่คำไปทางใต้ก็มีผู้ช่วยเหือไปทางเหนือมีผู้ช่วยสร้างอย่างตามทางก็ให้ได้แต่เงินแต่คำซื้อเลขให้รวยซื้อหวยให้ถึกปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นลูกเป็นหลานของพระพอแล้วก็อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนโชคดีร่ำรวย
นี่หินนี่เห็ดจังไดนี่
เออตัวนี้ก็อธิษฐานเฮาย่อ
อธิษฐานเนาะ
อธิษฐานและเสี่ยงโชค
เออเสียงเสียงโชคว่าอันนั้น
เอ่อ
แล้วสิได้เมียเป็นพนักงานบ่อธิษฐานเบาเอง
ช้าง บ่แม่นว่าได้เมียพนักงานเฮาไปหาเงินหาคำบ่หรือเฮาไปค้าไป
สิได้เมียเป็นหมอบอกอธิษฐานเอง
สิได้บ่
ขาย เออคันตัวใดสิได้แล้วให้ย่อเบ้าขึ้น
ตัวใดสิได้แล้วให้ย่อให้เบ้า
เอ่อ
เออเฮาไปค้าไปขายคือหน้าที่การงานเฮา
คะแนนว่าอันใดที่มันบ่ได้แล้วมันบ่ให้ย่อขึ้น
เออมัน มันบ่ขึ้นเออมันบ่ขึ้นมันบ่ติ้งซ้ำ
บ่ขึ้นเลยแม่นบ่ เอ่อหน่วยใดก็ได้บ่
เออคือหน้าที่เออตัวใดก็ได้ย่อตัวนั้น
โอ้ โอ้โอ้ทุกคนนี่เด้ออ่าถือว่าเป็นหินเสี่ยงโชคเนาะ
เอาอธิษฐาน เออ
หินเสี่ยงโชคคือว่าอธิษฐานแล้วก็ย่อ
อธิษฐานย่อ
ย่ออันหมดสามหน่วยบ่หรือว่าหน่วยใดก็ได้
อธิษฐานที่ คันว่าไปทหารทหารหรือสิได้เป็นสั้นใดสิได้สั้นตื่นเจ้าย่อมันขึ้นถ้าตัวใด
ย่อบ่ชามนั่นแหละ
อืม
บ่ได้สั้นแล้วมันก็บ่ขึ้นบ่ติ้ง
เอ่ออธิษฐานแล้วก็ย่อ
เอออธิษฐานจากย่อ
โอเคโอเค
อธิษฐานเทละอันเทละอันเทละความว่าซั่นซะ
เออเออเออ
ว่าคือหน้าที่เจ้านี่เอ้าคันสิได้ใหญ่ขึ้นไปมื้อหน้านี่คันว่าสิได้สมความปรารถนาของลูกของหลานแล้วให้ย่อเบ้าเออคันมาบ่ได้แล้วมันก็บ่ติ้งจะดีแล้วก็เจ้าก็ย่อยึดขึ้นแล้วแม่นว่าเจ้ายังสิได้ไปหน้า
อืมอืม ย่อขึ้นวิดหัวเนาะ
เออบ่วิทย์ก็ได้ชื่อว่าขึ้นวิทย์นี่ก็แม่นมันก็สมควรแล้ว
อ่า
บางคนบ่ติ้งจะดีใหญ่ก็ตามน้อยก็ตามโอ้ยหลายคนแล้ว
มีบ่ มาย่อบ่ขึ้นได
แม่นย่อบ่ติ้งจะดีอยู่แล้วจับจักชีอยู่แล้วนี่
อื
บ่ติ้งก็พูดมันขึ้นย่อปุ๊บโดนน้อยก็ย่อได้ใหญ่ก็ย่อได้มัน
ม เออเออเออ
ของเพิ่นเป็นผู้อันย่อซอย
เพิ่น เออ
ให้ผู้ใดบ่ได้แล้วคือกับรูปของผู้รูปบ่ดังบ่ดังจะดีได้
อืม
อธิษฐานใช่เลยผู้รูปดังนี่ก็เสียงกลองเงงเงงเงงซ้ำเสียงยุ่นแล้วงง
อืมอืมอืม โอเค
งงไป
เดี๋ยวสิลองย่อเบิ่งสิอธิษฐานแล้วลองลองย่อเบิ่ง
เออเอาลองเบิ่ง เออเออมาใส่ได้เจริญก้าวหน้าไป
เดี๋ยวค่อยสิลองอธิษฐานในใจก่อนแล้วค่อยสิลองย่อเบิ่งเด้อสิขึ้นบ่
ให้สมความปรารถนาของเดือนนั้นไปค้าไปขายคือกันอธิษฐานค้าขาย
ย่อจะเถื่อสามเถื่อบ่
เออเนี่ยตอนนี้คือการนะ
อ่า ตัวนี้นี่อธิษฐานใหม่บ่
เอออธิษฐานมา
เออก็แนวคน
โอเค
เจ้าอธิษฐานใส่ทั้งตัวนี้เจ้าอธิษฐานใส่ทั้งก่อนนะ
แล้ว
เออเอาตัวไม้ก่อน
บ้านนี้เจ้าอธิษฐานคนละตอนคนละตอน
ถือว่าเมื่อกี้นี่เขาอธิษฐานซะแล้วหินเลยนี่เนาะมามันนี้เอาตัวไม้อีกโอเคโอเค
เออ เออทำไม
เอามา
เราจะได้เป็นหัวหน้าในห้องลาห้องการ แถลงข่าว ไอ้ ควร
อืม ตอนนี้อีกหน่วยนี่เนาะ
เออ
อืม
อธิษฐานไปตัวไม้ยึด หาเงินห้าพัน คนย่อมาติ้งที่ใหญ่ใหญ่แต่แต่กับมาติ้งได้เท่านึงก็มาแต่เชโน่
อืม
แล้วก็ในพันโท
คือว่าข่อยนี่ย่อขึ้นเนาะ
เออ
สามหน่วยนี่
สามมวยได้เสมอกันหมดเลย
อธิษฐานอีกได้บ่อยากลองอีก
ได้กัน
เออข่อยอยากลองเบิ่งตัวนี้นี่ ว่าว่าสิขึ้นบ่เด้อ เดี๋ยวสิลองอธิษฐานเบิ่งข้อนี้ข่อยคิดว่าข้อนี้นี่เกิดขึ้นยากนะกับแต่ละคนนี่
ทานกลับคืน
<laughs> ว่าสิลองอธิษฐานเบิ่งขึ้นบ่
ทานกลับคืน
ขึ้นหมดแล้วอธิษฐานบ่ให้ขึ้นอีกลองลองเบิ่ง
ทานไปแล้ว
อืมหนึ่งเด้ออยากอยากฮู้ว่ามันสิมีจักหน่วยบ่ที่ข่อยย่อบ่ขึ้นอะลีนะอันนี้บ่แม่นว่าลบหลู่หรือว่าท้าทายเนาะแต่ว่าอยากเฮาอยากลองเบิ่งซื่อๆอยากฮู้จักอืม
เอาแล้ว อยากหูจัก อยากหูจัก เออ
เอามาตั้งจิตตั้งใจทุกคนเดี๋ยวจะลองอธิษฐานเบิ่งข้อนี้นี่เชื่อว่าผู้ใดก็อยากได้ <laughs> โอ้ โอ้ สาธุ
แม่
ปรารถนา
ศึกษาแขวงเพิ่นเพิ่นก็ว่า
อ้าโต
เพิ่นมา
ย่อธรรมดาบ่อธิษฐาน
คนมักหนาวจนลุกเลย
แบบใดเออ
เมื่อกี้นี่อธิษฐานไปแต่ว่าผลที่ได้คือ ย่อบ่ขึ้น สิ่งที่ข่อยอธิษฐานไปข่อยอธิษฐานในใจ ที่ข่อยเว้าไปเมื่อกี้นี่เนาะข่อยย่อบ่ขึ้นเลย ย่อบ่ขึ้นเลยแต่ว่าตัวที่ข่อยอธิษฐานไปเบื้องเบื้องต้นน่ะสามข้อสามสามอันนะสามหินสามหน่วยนี่ข่อยย่อขึ้นหมดสาม แต่ว่าตัวข้อสุดท้ายข้อที่สี่นี่ข่อยย่อเมื่อกี้นี่ข่อยอธิษฐานไปแล้วย่อ บ่ขึ้นเลยบ่ได้เฮ็ดเอาเนาะบ่ได้แสดงบ่ได้หยังเลยข่อยก็อยากย่อให้มันขึ้นอยากให้มันเกิดตัวนะแต่ว่าบ่ได้ ย่อบ่ขึ้นเลย
ตัวมันบ่ได้มันบ่ขึ้นจังนี้
ก็ถือว่า ตัวนี้ก็ให้แต่ละคนใช้วิจารณญาณเอาเนาะซึ่งอ่าความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจ้าจันลายเพิ่น
พระพอจะได้
อ่าหรือว่าผู้ใดอยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเองก็มาเนาะ
แม่นแล้ว
อยู่ที่บ้านโนนสว่าง
อยู่ใช้บ้านโนนสว่างเมืองชนบุรี
เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขต
เขต
เด้อ
วัดพระจันลาย
คันผู้ใดอยาก อยากมาพิสูจน์อยากมาเฮ็ดบุญอยากมากราบไหว้เพิ่นก็ลองมาเองเด้อข่อยนี่นี่คนบางนาวยังอ่านะยังลุกบ่เซาอยู่เลย อ่า อืมอืมเนาะโอ้ทางวัดเพิ่นก็กำลังสร้างเด้อกำลังสร้างสานี่ว่าวัดวาอารามนี่แหละผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากมาสร้างอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็เดินทางมาเดินทางสะดวกสบายเด้อทางสบายอีหลีทางมา
ผมก็ยังมาสร้างกำพอกำแพงก็มาได้
ทางเดินนี่เป็นทางยางหมดแล้วเนาะ อืม
ย่อย่อบ่อธิษฐานนี่มันน้ำหนักมันคือกันบ่เจ้าย่อเบิ่งเออย่อบ่อธิษฐานบ่อธิษฐาน
เออเออ โอเคโอเคเดี๋ยวสิลองอีกบันหนึ่ง
เออย่อบ่อธิษฐานย่อใช้มือธรรมดา
เดี๋ยวสิลองย่อแบบบ่อธิษฐานเด้อ อันนี้ก็ต้อง อันนี้บ่แม่นว่ามาลบหลู่มาหยังเนาะเพียงแต่ว่าอยากพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเนาะโตเขาเองก็อยากรู้คือกัน
พิสูจน์ให้ ให้คน
เดี๋ยวสิย่อแบบบ่อธิษฐานลงเบิ่งว่าสิขึ้นบ่
เออย่อบ่อธิษฐานนี่ได้
เด้อ
น้ำหนักมันสิส่ำใด นั่นนั้นย่ออธิษฐานบ่บ่ได้อธิษฐาน
อืม เออเออมา
ย่อให้พ่อแม่พี่น้องชาว
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งนำกันเด้อ
โลกฮู้ เออย่อบ่ได้อธิษฐานอยากใส่ใจเออ
อืม
น้ำหนักมันกะว่าประมาณเท่าใด
มันก็ยังมีโอกาสขึ้นขึ้นเฮ็ดได้เฮ็ดได้ก็ยังขึ้นแต่ว่าตัวที่ข่อยอธิษฐานเมื่อกี้นี่เฮ็ดได้ก็บ่ขึ้น
เพิ่นเขานึงก็มาแต่ซิโนเราก็สิได้พันโทบ่ปีนี่คันว่าสิได้ให้ย่อขึ้นแล้วว่ะ
เออ ปัจจุบันย่อขึ้นบ่
ย่อบ่ติง
บ่ติงเลย
เออบ่ติง
เออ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 
แต่บ่ฮู้ในความที่เรา
หินนี่มาแต่ไสที่ไปที่มานี่
ผู้นี้หันมานำนับเนี่ยพอเองพระพอจะไล่เอง
โอ
ขอ้งพระพอจะไล่เองตัวนี้เตาเพิ่นเตาค่ำเพิ่นว่าอย่างนั้น
เออเออ โอ้อันนี้ให้มันเตาค้ำเพิ่น
แม่น
สมุนเพิ่น
เออ
เตาค่ำของเพิ่น
เออเออเออ
มากับเพิ่นเอง
ถือว่าค้นพบพร้อมกับพระตะลายเลยเหรอ
นอนนำกันเลยเอออยู่นำกันเลยอยู่บนเพิ่นอยู่เลย
เออและอีกหน่วยนี่เด้
และผู้บริหารของนางเทียมเพิ่นเอามาให้เพิ่นว่าจะมาอยู่นำพระพอแล้วเพิ่นเอามาส่งให้
อ่า เออเอามาส่งให้
แม่นผู้นั้นก็นางเทียมมาส่งให้
เอออันนี้ก็เพิ่นเอามาให้คล้ายๆไม้เนาะคล้ายๆไม้กลายเป็นหินเนาะ
ไม้กลายเป็นหินนี่ก็ไม้คือกันกลายเป็นหิน นี่
เออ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 
เนี่ยเจ้าเบิ่งคักๆตัวนี้ไม้กลายเป็นหินคือกันนี่
เออเด้อทุกคนเด้อ
เออ
มันคันสิว่าคือหินเลยกับมันบ่อยากคล้ายมันคล้ายๆไม้แล้วกลายเป็นหิน
เออ บ่แล้วเออ ไม้แบบว่าไม้ ดูไม้ขยุงว่าหั่นแล้วเขามาตัดนี่เห็นบ่เขามาตัดเป็นแขวเป็นสังแบบว่าท่อนไม้เขาตัดปะแล้วมันพ้น
เออ แล้วกลายเป็นหินเนาะ
เออพ้นหาแก้วตกมาห้ำแล้วมันก็กลายเป็นหินเลย
อืม
พ้นหาแก้วแต่ข้าวนึงมันตกลงมาห้ำเป็นหินเลย
อืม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 
ดิน ก็คือเดียวกับมันหอยตีนพระบาทนะแต่เก่าก็เป็นขี้ต้มธรรมดา
อืมอืม
บัดเพิ่นเหยียบแล้วบัดนี้พ้นหาแก้วห้ำแล้วมันก็เป็นหิน นั้น
อืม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 
ของมัน ในสมัยนั้น สมัยแต่ปู่แต่ย่าปู่ย่าตายาย
อ่าอ่า
เพื่อเพื่อสิเป็นนั่นมันก็บ่แม่นน้อยๆแล้วมันก็ สามพัน ปี สี่พัน ปีพุ่นละเพื่อได้เป็นซำนั้น
โดยโดย โอเค อ่าบ่ง่ายเนาะ
เตาคำของ นั่นให้
ถือว่าคนมากราบมาไหว้นี่หลายเนาะ
หลาย
เออ
มือหนึ่งบ่ต่ำกว่าสิบกว่าคนแต่
เออเออเออ
คนตามแต่ผู้มีเวลานะ
ส่วนหลายก็เจ้ามาแบบใดมาบะบ่
มาบะก็มีมาบูชาธรรมดาก็มีมาบูชาขอพร
เออ มาบะนี่หั่นเอาบะแบบใดเอาหยังมาบะ
บะก็มีแต่เฮาเขียนชื่อเขียนสั่งแล้วก็แต่งขันห้าแล้วก็ใส่ปัจจัยขันห้าแล้วก็เฮาก็บะบอกเพิ่น
เออคันนั้นบัตรบัตรสมมุติได้เด้เอามาแก้แบบใด
ได้แล้วมาแก้
มีหยังแหน่มาแก้
กล้วยสองหวีมะพร้าวสองหน่วยคันบ่มีมากพร้าวก็เฮาก็เอาน้ำป้องมัน
เอ
น้ำส้มน้ำหวานแนว
กล้วยสองหวีมะพร้าวสองหน่วย
เออ
ต้น
น้ำส้มสองกวด
น้ำส้มสองกวด
เออน้ำส้มน้ำหวานสองนมตะซอยสอง
เออเออ เออนมพร้อมบ่
เออนมตะซอยสองกวด
เออเออ
ครับ
โอ้ต้องโอ้มีแต่เท่านั้นบ่มีมีหยังอีก
น้ำ เออ แล้วก็มักไม้เก่ายาง
หวังไม้เก้าอย่าง
เออแนวละหน่วยแนวละหน่วยหอนเก่าหน่วยเก่ายาง
เออเออ ต้นน้ำบ่
ต้นทำมาเฮ็ดเอาอยู่นี้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งคู
อ่า คันเบงหนึ่งคู่
เออก็มีคันหาคันแปด
โอเคอ่าคันห้าคันแปดเนาะ
แมน หมดนั้นแล้วเขียนแก่ก็บ่หลายไปได้ดอก
อ่า เออเออมีอันนั้นอันกล้วยสองหวี
กล้วยสองหวีมะพร้าวสองหน่วย
อ่า
น้ำหวานสองขวด
น้ำส้ม
น้ำน้ำหวานน้ำส้มน้ำกันนั่นแหละเออใครจะเอาน้ำส้มขวดหนึ่งน้ำหวานขวดหนึ่งก็แล้วแต่น้ำหวานสองขวดนมเบตซอยสองกับ
เออ เออ เออ
กับหน่อยกับใหญ่บติ
เออมะพร้าว
นมสองถุงสองถุงแบบว่าถุงน้อยๆเขาเชื่อ
เออ เออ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 
ห้าพันสิบพันก็แล้วแต่เออ
เออเออ
แล้วก็มังไม้เก้าอย่าง
มะไม้เก้าอย่าง
เออ มังไม้เก้าอย่างน้ำสะอาดสองกับ
คันบักเบง เออ
สอง
น้ำสะอาดสองตุ๊ก
สองตุกหน่อย
อ่าอ่า
เออ
เออ
ตามแต่ผู้ปัจจัยหลาย
โดย
บางเทื่อเขาได้สมความปรารถนาเขาหลายเขาก็ใช้หลายกับนี้
โดยโดย
ตาม
อ๋อคันให้ว่าสำเร็จแล้วมาแก้เนาะ
ได้สมความปรารถนา
สมมุติสมมุติว่า คนมาบะมาหยังคันบ่สำเร็จเด้ก็ต้องมาบ่
เขาก็บ่ทันมาเออบัดเขาได้สมความปรารถนาแล้วเขาก็มาแก้เขาบ่ได้แล้วก็แล้ว
เออ
แบบแบบเดียวก็เฮาไปปัวพยาธิโรค
เออ แต่ว่าต้องได้มาแก้มันบ่คันได้คันได้มาบะ
ได้มาบะก็บ่ได้มาแก้เจ้าบ่ได้สมความปรารถนามาแก้ก็ได้
เออ สมมุติสมมุติเด้ออันนี้อันนี้อันนี้เฮาสิถามเผื่อทุกคนเลย
แม่นแล้ว
สมมุติว่ามีคนหนึ่งมามาบะบะแล้วบ่ได้เลย
บ่ได้เลยก็บ่ได้มาแก้
อ่าคันได้มาได้แล้ว
เออได้
คันบ่มาก็ปึ๊บ
ได้ก็มาเออบ่มาเพิ่นเพิ่นไปถามเอง
เพิ่นก็ไปนำเลยเนาะ เออ
เออเป็นนั้นยังมาเองเนาะ
โดยโดยโดย
ได้บ่ได้ก็นั่นนะ
คันได้ว่ามาบะนี่เอาหยังไหนมา
บะมีแต่เจียกับอันนี้แล้ว
คันหา
เออคันหา มีแต่คันหาเฮา
และบะ บะเองบ่หรือว่าพ่อใหญ่เป็นผู้บะให้
มาแล้วเขาแต่งแล้วแล้วเขียนชื่อเขียนสั่งแล้วชื่อบ้านชื่อเมืองแล้ว
เออ
คอยเป็นผู้บะให้
เออ และเจ้าเป็นผู้เว้าเนาะ
เออ
เออเป็นเป็นผู้อันน่ะกล่าวบอกเพิ่นเนาะ
แต่ขึ้นไป บอก ขึ้นไปบอกไปขอบเพิ่น
อืมอืม
อันนั้น
อืมอืม
คันว่ามันบ่ได้เฮาก็บ่มาแก้บ่เป็นสัง
อืมอืมอืม
เมืองพระสิถามของเฮาไปมันบ่ถือกับมัน ชนะของคนว่าซั่นซะ
อืมอืมอืม
แบบเดียวกับหมอปัวหมอปัวก็กันไปปัวภูมิบ่ถือกันกับบ่ดีแล้วก็อย่าไปก็เลิกกันซื่อๆ
อ่า อ่าอ่า
เพิ่นคือกัน ว่าตามแต่เพิ่นเบิ่งนี่แต่ละคนนี่ก็บ่อยากว่าสมบูรณ์พุ่นเลย
เออ
เออแต่ละคนนี่บ่อยากผิดพุ่นละ
ผู้ใด
พวกบะอันลูกเต้าไปเป็นทหารบ่ไปตำรวจบ่จ้างเงินไปนี่ก็เขายังเอาเงินมาส่งคืนเขาบ่ได้เข้าทหารก็ได้
อืม อืม
ตอนนั้นแสนตอนนี้แสนเขามาส่งคืนได้
อ่าอ่า
เออหรือว่ามีผู้ยืมเงินยืมคำนี่เอาไปนี่เขายังมาส่งคืนแล้วเถื่อคนลักคำลักทางในเฮือนเจ้านี่เขายังมาส่งคืนหลายคนไม่ผิดจากเถื่อ
อ่า เออเออ อืม
ได้คู่คนแต่เขามาแก้ นั่น
เออเออถือว่ากะความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเนาะ
โอ้ก็แน่หมดแล้ว
เออ
ก็แน่ว่าขอเพียงแต่ว่าบะแล้วแล้วแต่ละมือให้บูชาอื่นถึงเพิ่นได้
โอ้
ไปเมืองทอง
คันได้ว่าไหว้พระไหว้หยังกะให้ระลึกถึงเพิ่นเนาะ
เออตอนแรกมาเอาใจคันหาบูชาเออแต่เพิ่นให้เพิ่นไปเบิ่งไปแย่งไปช่วยนั่นนั่นได้
อืม อ่าอ่า
ลูกหลานอยู่บ้านนั่นบ้านนั่น
อืมอืม
ให้พระพอจะไล่อกศักดิ์สิทธิ์นี่มาช่วยลูกช่วยหลาน
อืม
ไปบดลจิตใจลูกค้าบอกคันว่าพวกค้าขาย
อืมอืม อ่าถือว่าคะแนนว่าผู้ใดมานี่กะสิแม่นพ่อใหญ่ทั้งสองทั้งสามนี่เนาะเป็นผู้อันหับ
ที่
เออหับแขกแล้วก็ผูกแขนพากราบไหว้
เออครับ
พาพาบะพาเว้าเนาะ
บะไว้
เออคะแนนคะแนนประมาณนี้
แล้ว
ถือว่าบ่ยากเนาะผู้ใดอยากมาบะมาหยังบนหยังกะ
มายามใดก็ได้
มาได้แม่นบ่
เออ
คันหากว่า
คำมาก
บนเนื้อแห่งกรรมเนาะคันหากว่าคำบะคำบนบนเนื้อแห่งกรรมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายคนเนาะ
เออ หาย
เออ
ไป
เออคันหาโมงแรงหรือปิดเนาะ
เออ
เปิดจักโมงตอนเช้า
ตอนเช้า หกโมงครึ่งให้เจ็ดโมงเด้อ
เอ่อหกโมงครึ่งหาเจ็ดโมงเนาะ
มือมือซ่ามือไว้
อืม
ของบุญแม่นว่าผู้อยู่ประจำอยู่นี่อยู่เฮือนเด้
เออแม่นแม่นแม่น
มือเช้าจะได้มา
เออเออ
แต่นั้นก็มา
บะหยังกะบนหยังกะ
เพื่อการมาบ่ทัน
มีแต่ว่าใส่วิจารณญาณเนาะ คันอันใดที่บนเนื้อแห่งกรรมของเฮากะ
เออได้
กะสิสำเร็จกะสิได้
ผล
แต่ว่าคันจากบะไอ้ใดที่มัน <laughs> เกินหลายมันกะ
ได้
มันก็เป็นไปบ่ได้เอออันนี้กะถือว่าเป็นข้อคิดเด้อสำหรับอันนี้
เมื่อแล้ว
สำหรับเรื่องการบะการบนเด้อทุกคน
เพิ่น
อืม อืมอืมเมื่อกี้นี่ก็อันน่ะพิสูจน์ให้เห็นเลยเด้อทุกคนเด้อเมื่อกี้นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วยอหินสามหน่วยนี่ สามข้อทบิดที่ข่อยอันน่ะอธิษฐานในใจแล้วก็ยอ
คำของเพิ่น
ขึ้น แต่ว่าข้อที่สี่นี่นะสำคัญเลยตัวที่ข่อยอธิษฐานไว้
เต้าคำของพระพ่อ
ซึ่งตัวนี้นี่ข่อยก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นไปได้ยากเนาะข่อยก็ฮู้ว่ามันเป็นไปได้ยากข่อยก็อธิษฐานลองยอก็บ่ขึ้นนะลี แล้วก็บ่ได้แสดงอีกเนาะบ่ได้เฟกขึ้นมาเป็นเรื่องจริงเด้อทุกคนเด้อ ก็
จริง
ผู้ใดบ่เชื่อก็มาพิสูจน์ได้เด้อ
มันไปชูดเบิกกรรมตัวเอง
วัดเพิ่นนี่แม่นอยู่บ้านโนนสว่างเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตทางไปมาสะดวก
ทางยาก
อ่า มาแต่ต่างประเทศก็ลงยนต์มาอยู่สะหวันนะเขตขี่รถตรงมาเลยประมาณสองชั่วโมงก็ฮอดอ่า
แต่สวรรค์มาปีก็มีเพียงแต่ห้าสิบไปลัก
อืม อืม
บ่ไกลไปได้ห้าสิบไปลัก
อ่าอ่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนผู้ใดก็ผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็มาได้เนาะวัดเพิ่นก็สร้างสาตลอดเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสร้างสาตลอดเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยากเอานั่นเอานี่มาถวายก็เพิ่นยินดีต้อนรับเนาะอ่าโอเคโอเคเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะมีแต่ว่าฝากเลยฝากฝากบุญเลยผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างกำแพงนะเพิ่นก็ มาเฮ็ดได้อ่า แล้วก็อย่าลืมเด้อทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี